สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลไทยลีกคู่ระหว่างการท่าเรือ เอฟ ซี เปิดบ้านรับการมาเยือนของโปลิศเทโร เตะสนามแพทสเตเดียม เวลา สิบแปดนาฬิกาตรง ก่อนจะไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ผลงาน สาม นัดล่าสุดของทั้งสองทีม เป็นเทโรชนะไป หนึ่ง นัด และเสมอกันไป สอง นัด ผลงาน สาม นัดล่าสุดของจูบาน ท่าเรือชนะ สอง เสมอ หนึ่ง โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปเสมอประจวบ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ส่วนผลงาน สาม นัดล่าสุดของเทโร ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง โดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเสมอ บี จี ปทุม ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ความพร้อมของการท่าเรือจะไม่มีเฮมิลตัน โซอาเรสที่ติดโทษแบนส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนาม สิบเอ็ด ตัวจริง ที่คาดว่าการท่าเรือจะส่งลงสนามในระบบ สี่ สาม สาม ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู สมพรยศ หลัง สี่ ตัว สุพนันท์บุรีรัตน์ เอเลียสดอเลาะ แอตอนติราบาซี เคลวินดีรมรำ กลาง สาม ตัว ธนบูลเกษารัตน์ เซกิโอซัวเรส วิลเลียม เวเดอร์เซอร์ ส่วนสามประสาน ปฐมพลเจริญรัตนพิรม ธีรศักดิ์เผยพิมาย และบดินทร์ผาลา ส่วนความพร้อมของเทโรจะไม่สามารถใช้งานสัญชัยนนทศิลาที่ติดโทษแบน ส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าเทโรจะส่งลงสนามในระบบ สี่ สาม สาม ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู สินทวีชัยหทัยรัตนกุล หลัง สี่ ตัว เอกชัยสำเร เฉลิมศักดิ์อักขี ไอซักฮอนนี วิทยามูลวงศ์ กลาง สาม ตัว ชานุกูลการิน เลสลี่อัปโป เจนพบโพคี ส่วนสามประสาน บาโบมาร์กเลนดี โรมูโล คาบราน และเลียมแซฮยุก เกมคู่นี้คาดว่าเจ้าบ้านการท่าเรือจะมาเดินหน้าครองบอลบุกใส่เทโร เพื่อคว้าสามแต้มที่ต้องการในบ้าน เนื่องจากการท่าเรือเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างดุดัน และเทโรจะมาเน้นรัดกลุ่ม รอตัดบอลที่ท่าเรือผิดพลาด แล้วโต้กลับเร็วตามสไตล์ของพวกเขา ทางด้านการท่าเรือนัดก่อนเพิ่งโดนประจวบตีเสมอช่วงท้ายเกมทำให้ทำได้เพียงหนึ่งแต้ม นัดนี้พวกเขาจึงอยากที่จะกู้หน้าต่อหน้าแฟนบอลด้วยชัยชนะ เพื่อทำแต้มขึ้นไปลุ้นพื้นที่ส่วนบนที่พวกเขาต้องการ ส่วนเทโรนัดก่อนก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว จากการเปิดบ้านเสมอ บี จี ได้ แถมรูปเกมก็ไม่ได้เป็นรองเลย มีลุ้นเบียดชนะด้วยซ้ำ นัดนี้เทโรจึงหวังจะคงมาตรฐาน การเล่นเพื่อที่จะบุกมาคว้าอย่างน้อยหนึ่งแต้มจากถิ่นแพทสเตเดียม แต่ถึงกระนั้นด้วยความที่การท่าเรือเล่นในบ้านได้อย่างดุดัน ประกอบกับผู้เล่นแนวรุกมีให้เลือกใช้อย่างหลากหลาย จะทำให้เกมนี้การท่าเรือจะเปิดบ้านชนะเทโรไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ ถ้าดูแล้วฟังแล้วถูกใจ โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ